สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และบริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Kimberly Clark, whose handy Kleenex paper products help you every day in so many ways. Mobil, the high megatane rated gasoline, engineered to meet your motor's needs. Chesterfield King, tobacco's too mild to filter, pleasure too good to miss. The wonderful taste of Chesterfield King.
เกมเมนูเพื่อนบ้านใจดี ดีจนเป็นเรื่อง
หัวครับใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับเนี่ย
คุณตำรวจเข้ามาจับนักพนันที่บ้านหลังนี้ โดยแบ่งเป็นสองสาย สายหนึ่งเข้าหลังบ้าน อีกสายหนึ่งเข้าหน้าบ้าน เจอกับวงเหล้าที่นั่งดูต้นทางอยู่ พอตำรวจเข้าไป คุณเจ้าของบ้านก็หัวหมอเลยครับ
บ้านมีอะไรครับคุณตำรวจ เขาแจ้งว่าบ้านหลังนี้มีการเล่นการพนันกันเนี่ย เฮ้ย การพนงการพนันอะไร ไม่เห็นมีใครเล่นอะไรสักหน่อย คุณเนี่ยอย่ามามั่วดีกว่า อยู่ๆคุณจะมาค้นได้ไง การจะค้นเนี่ยนะมันก็ต้องมีหมายค้นมา ไม่มีหมายค้นมาเขาเรียกอะไรคุณรู้ไหม บุกรุก
นั่นรู้กฎหมายซะด้วย
คุณตำรวจ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นตำรวจแล้ว คุณจะรังแกประชาชนหรือทำอะไรได้ง่ายๆนะ ผมน่ะไม่โง่นะคุณ คุณรู้เปล่าพรรคพวกผมนะ ใหญ่ๆโตๆมีเยอะแยะ สามารถที่จะย้ายคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในเมืองไทย หรือคุณอยากจะไปอยู่ชายแดนสักพักหนึ่ง คุยกับทนายผมไหม
คุยเข้าไป ไม่ได้รู้เลยว่าข้างหลังบ้านน่ะตำรวจเขาจับได้ทั้งวงไพ่ ของกงของกลางกวาดเรียบหมดแล้ว มาดูต่อดีกว่าครับ ว่าคุณเจ้าของบ้านเนี่ยแกจะว่ายังไง
เออลุงเนี่ยหัวหมอแล้วเนี่ย ก็พอมีความรู้เรื่องกฎหมายบ้างแล้ว ขอถามอีกคำลุงเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า เอ๊ะ คุณตำรวจนี่พูดไม่รู้เรื่อง ก็ผมกินที่นี่นอนที่นี่ อยู่ตรงเนี้ยก็จะไม่ใช่บ้านผมได้ยังไงฮะ โอเค เอาละลุง โดนหนักกับเพื่อนไหนอะไรเป็นเจ้าของบ้าน อะไรฮะ ไปคุยกันที่โรงพัก อะไร เฮ้ย โอ้โหดูต้นทางยังไงเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันโดนหมดทั้งชุดเลยเหรอวะเนี่ย ครับ คุยกันที่โรงพัก
นั่น พูดไม่ออกเลยทีนี้ ใบ้กินไปเลยครับ เพื่อนคนไหนนะที่ว่าใหญ่ เรียกมาพร้อมกับทนายเลยเป็นไง
คราวนี้จับได้ ถ้าเป็นทนายล่ะ งานเนี้ยยุ่ง
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ ปณ. 2 ปณฝ. บึงทองหลาง กรุงเทพ 10242